วันนี้ที่รอคอยนะครับ สัมผัสแรกของผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ กับ Sony Honda AFEELA อ๋อโอ้โห คุณผู้ชมครับ Sony นะครับมาถึงแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในบ้านเราจะตื่นเต้นกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยว่า Sony จับมือ Honda ผลิตรถแน่นอนว่า Sony Vision S ที่เราเคยเห็นในพื้นที่นี้นะครับ 2020 นะครับ อยู่ในบูธสุดตอนนี้เขาเอามาด้านหน้าแล้วในปี 2023 นะครับ เรามาดูคอนเซปต์ของนี่ฮะ AFEELA นี่คือ Sony Honda Mobility นะครับ กับรถยนต์ที่ใช้คำว่าเล่น Play 5 บนรถได้เลยนะครับ ด้วยการประมวลผลของ Snapdragon นะ CPU ของ Qualcomm นี่แหละ รถยนต์ซีดานคูเป้คันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยโทนสีขาวเทาสะอาดตาทีเดียว การออกแบบนี่เน้นความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ลดการใช้สีฉูดฉาดมารบกวนสายตา ไฟหลังนี่ไม่ใช่ไฟสีแดงอย่างเดียวแล้วนะฮะ มีสไปดี้ด้วยนะฮะสไปเดอร์แมนนะครับ การจำหน่ายของรถคันนี้อย่างที่บอกไปไม่ใช่ 2023 นะครับ 2026 โน่นเลย จำชื่อไว้ดี AFEELA นะครับ นี่คือรถจริงแล้วนะครับ หาใช่ concept car นะครับ ที่เดิมประกาศชื่อ Vision S นะครับ ในงานนี้พื้นที่นี้ CES 2020 ตอนนี้ 2023 จับมือชัดเจนแล้ว เพราะว่าวันนั้นโซนี่โยนหินถามทาง ผมเนี่ยพูดผ่านสื่อเองเลยว่าเขาโยนหินถามทาง ผมขอ information ต่างๆ เขาบอกว่ามีให้แค่นี้จริง ๆ รถก็ยังเข้าไปนั่งไม่ได้ เพราะวันนั้นอยากจะสร้างความรู้สึกว่าเฮ้ยโซนี่ทำรถได้นะ แต่เอาจริง ๆ ครับ จะทำรถเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้น มันก็ต้องเป็นบริษัทยานยนต์อย่างแท้จริง ฉะนั้นโซนี่จับมือ Honda สร้าง Sony Honda Mobility ขึ้นมา เป็นการจับมืออย่างจริงจังนะครับ ฉะนั้นรถคันนี้จะลงตลาดแน่ ๆ เดี๋ยวเราจะพยายามอย่างที่สุดที่จะเข้าไปเห็นสิ่งนี้ ท่านนั่งได้ก็จะนั่งให้คุณผู้ชมฮะจะได้นั่งไปด้วยกัน
5 minutes later.
ได้นัดแล้วได้นัดแล้วคุณทาคายุกินะครับก็ทำนัดให้ปกติตรงนี้เนี่ยต้อง reservation only นะฮะเราเนี่ยมาเจอเขาหน้างานแล้วเราบอกว่าแบไต๋ไทยแลนด์นะเขาบอกว่าอ่ะเขาอยากจะจัดให้เราดีใจนะฮะได้นัดหมายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในวันอาทิตย์วันสุดท้ายของงาน ผมจะเข้าไปนั่งในรถ แล้วก็จะอธิบายทุกสิ่งอย่างที่เห็นด้วยความรู้สึกจริง และบอกคุณผู้ชมเลยว่า AFEELA น่าขับน่าใช้ในไทยหรือไม่ครับ
3 days later.
วันนี้ที่รอคอยนะครับ ใช้เวลาต่อคิว 3 วันจะมาได้วันที่ 4 สุดท้ายนะครับ เพราะว่า AFEELA ไม่ธรรมดาฮะใครๆก็อยากจะมาสัมผัสรถคันนี้นะครับ กล้องเยอะมาก 45 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน และเมื่อถึงวันที่รถนี้ออกมาจริง ๆ มันจะขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์มากพอนะครับ รถจะมีข้อมูลทั้งหมดเลย นี่ชาร์จ 82%แล้วนะ อยากรู้สกอร์ผล โอ้โห นี่อยากจะควักมือถือขึ้นมาดูเลยทีเดียว พยากรณ์อากาศแล้วก็อื่นๆ สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือการมีไฟท้ายที่ใส่ภาพลงไปได้ ฉะนั้นมันคงไม่ได้แค่ไอเดียแค่นี้ ถ้าเราไปนอนคิดดีๆนะครับ ในอนาคตคนขับ Uber คนขับบริการ Ride Sharing ต่างๆ บ้านเรา Grab ใช่ไหมครับ คุณใส่ชื่อผู้โดยสารไว้ได้ด้านหน้าด้านหลังนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อจะแสดง personalize หรือความเป็นตัวตนของตัวคุณเองครับ สัมผัสแรกของผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ กับ Sony Honda AFEELA ขอนั่งเลยอ๋อโอ้โห พวงมาลัยที่เราเห็นจากภาพกราฟิกว่าแปลก โอ้ แปลกจริงนะฮะ futuristic มาก ๆ เลยนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของขน Alcantara นะครับ พวกเหมือนหนังสัตว์ดีๆอ่ะนะที่แปะอยู่บนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรูๆนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบครึ่งวงนะครับ โดยที่เว้นด้านบนไว้เพื่อให้เราเห็นจอกราฟิกชัดเจนนะครับ ผ่านจอตรงนี้ ตอนนี้คอนเซปต์ของพวงมาลัยนี้ไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อแค่ว่าทำให้หมุนถนัดนักนะครับ เขาต้องการให้เรามองจอถนัด ฉะนั้นเนี่ยของจริงคงต้องรอตอนขับขี่ว่าเราหมุนแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ผมพูดตามคุณโลแกนที่เขาอธิบายนะว่าจริง ๆ แล้วพวงมาลัยนี้เน้นมาเพื่อให้เห็นจอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะตัดออกเลยนะครับ ส่วนความรู้สึกในการเหยียบคันเร่งเบรกนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามาตรฐาน Honda สิ่งที่ผมต้องพูดด้วยนะครับ ก็คือกระจกมองข้างซ้ายและขวา คุณผู้ชมมองดีๆ ต่อไปนี้นะครับ กระจกทั้งหมดในรถจะเป็น digital mirror นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมองหลังเห็นแบบนี้จากจอภาพด้านหลังนะครับ ซ้ายและขวานะครับก็เป็นสิ่งที่มองได้ในตัวของคอนโซลรถนะครับแบบนี้ไม่มีด้านนอกอีกต่อไป เพราะว่าเอาพื้นที่ด้านข้างซ้ายขวาไปเป็นกล้องดีกว่า จะได้จับเซ็นเซอร์ได้มากขึ้น แล้วก็ตรงนี้สามารถจะกดขึ้นลงได้นะครับสำหรับตัววางแขนนะครับนี่ อันนี้เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขึ้นลงได้เลยนะครับ prototype ยังเสียงดังอยู่นะ เอาจริงๆต้องเสียงเบากว่านี้นิดหนึ่งแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมินะครับ ปรับได้ แล้วก็เป็นท่าปกติของรถยนต์ทั่วไปนะครับในการปรับ AC Air หรือว่าเอาลมเข้าลมออก แล้วก็ทั้งหมดพื้นผิวนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ความรู้สึกเรียบหรูไปพร้อมกับหนัง อันนี้เป็นหนังแบบหนังกลับนะครับ Alcantara ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเหมือนกันพร้อมจอหลังแล้วก็กระจก Panoramic Sunroof นะครับ ก็น่าสนใจมากที่เห็นแบบนี้ทำ media bar มาสวยมากเลยนะครับ หน้าตาแบบโซนี่โซนี่เลยนะต้องบอกเลย หนังก็หนังโซนี่ด้วยนะครับเอาเป็นว่า Sony Pictures ก็ collaborate เข้ามาเต็มที่เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของ Sony นะฮะเอาจริงๆ เราไม่ควรจะมาดูหนังในรถอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนขับคนเดียวใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยด้วยนโยบายต้องจอดรถก่อนหนังถึงจะเล่น play อันนี้ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีมา แต่เขากำลังพิจารณานะครับว่าเขาจะผลักไปอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาถ้าเป็นถนนไทยนะสำหรับผู้ที่นั่งไปด้วย คนนั่งไปด้วยมีสิทธิ์จะดูครับ คนขับเนี่ยจะต้องอยู่ในวิสัยที่ไม่มีอะไรมาบดบัง ฉะนั้นจอหลังเป็นไปได้สามารถจะดูได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่ดี เมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าจะขับไปไหนนะครับ เพื่อไม่ให้มีการ distract นะครับจากระบบแผนที่นะครับ บางคนไม่ชอบนะครับนี่คุณสามารถเข้าคล้ายๆ sleep mode แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะพาเราไปในสถานะที่โชว์แค่ธีมของรถ ตอนนี้เราอยู่ในธีม Spider-Man นะครับ ฉะนั้นตัวรถก็จะเป็นสีแดง ด้านหน้าจอหลังก็จะเป็น Spider-Man หมดเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่รอคอยฮะ PlayStation 5 <laughs> ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะ มีจริง ๆ นี่เราก็สามารถจะเล่นเกมไปด้วยได้นะครับ ก็คือคุณเล่นเกม Play 5 จากบ้านนะครับ แล้วพอคุณจะออกจากบ้าน คุณก็จะไม่มีปัญหากับการเล่นที่ไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าเมื่อมาเปิดตรงนี้มันก็จะต่อฉากไปได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็น ช่วงเวลาดีๆสำหรับคนที่กำลังชาร์จรถอยู่ไปรับคนที่สนามบินใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งลูกที่อาจจะต้องการเล่นตรงนี้จอหลังเพื่อให้เดินทางไปด้วยอย่างสะดวกนะครับ ผู้โดยสารยังไงผมยืนยันมีสิทธิ์เล่นนะครับ แต่ว่าผู้ขับขี่เนี่ยเดี๋ยวต้องดูนโยบายในการแสดงผลภาพอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้ ผมก็มองว่ายังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับ มาลองดูความบันเทิงนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดเสียงหนังเต็มๆนะฮะพร้อมระบบที่เขาเรียกว่าเป็น surround sound ลองสักฉากหนึ่ง นี่ โอ้เสียงดีเสียงดีเสียงดีมากเสียงดีมาก คอปเตอร์นี่มานี่ใช่เลยมาเป็นลำๆตอนๆตับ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 มาเลยนะฮะ นี่แต่เอาจริงๆหนังไม่ค่อยชัดมากในความรู้สึกผม ผมรู้สึกว่าสตรีมมิ่งมาค่อนข้างรายละเอียดน้อย ไม่ค่อยปรากฏงามเหมือนทีวีบ้านเท่าไหร่ แต่ว่าในแง่เสียงใช่เลยโอ้โห สุดยอดเสียงวิ่งเมื่อกี้รถไฟนี่สวนวับไปเลยนะฮะ นี่แหละถึงบอกว่าห้องฟังเพลงที่ดีที่สุดมันก็คือ รถใช่ไหมครับ และต่อไปห้องดูหนังที่ดีที่สุดมันก็น่าจะเป็นรถด้วยเหมือนกัน เพราะมันมี chamber ที่ครอบเราอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ความรู้สึก 310 องศาได้นะสำหรับเสียงนะฮะ โอเค cool เสียดายนิดนึงนะครับ ตอนนี้แอป Music Amazon 360 เนี่ยไม่สามารถจะเล่นได้ไม่งั้นเขาก็บอกว่าถ้าเพลงเล่นอยู่และอยากจะเงียบเพื่อต้องการสมาธิสำหรับผู้ขับขี่เนี่ย แค่นี้เลย เพลงจะหยุดเลย จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็พอทำลักษณะจู้ๆปากนี้ ก็เหมือนเวลาเราถ่ายรูปแบบ capture ใช่ไหมแล้วแต่เลยมันก็จะอ่านไอ้ท่าทางของเราได้ หลักๆ ก็คือซอฟต์แวร์ Sony ดูแล ส่วนเรื่องของรถนะครับ ความเป็น engineer ยนตกรรมต่างๆ ก็ Honda เป็นคนทำเรื่องนี้ครับ ผมรอมา 3 ปีจริงๆ เพราะว่าเห็นครั้งแรก 2020 ใช่ไหมครับ กับ Sony Vision S ที่นี่พื้นที่แห่งนี้เลย CES 2020 นะครับ แล้วก็ผ่านมาจนถึง 2023 เรามาเจอแล้วว่า Sony ตัดสินใจไม่ทำรถเองนะครับ วันนั้นโชว์วิสัยทัศน์ก่อน แล้วก็จับมือกับ Honda แน่นหนา เปิดบริษัทเป็น Sony Honda Mobility นะครับ แล้วก็ก่อเกิดเป็นคันนี้ AFEELA นะครับ ของจริงมาในอีกอึดใจ 2024 ว่ากันใหม่ฮะ